ขับไปใครไม่มองให้รู้ไปสิ อย่าดูเยอะอย่าดูเยอะทุกคนรถมันสวยอยู่แล้วอยากดูตัวจริงอะเข้ามาดูขายไหมคันนี้ <laughs> ให้ความหรูหรานะนั่งสบายขับดีช่วงล่างโอเคเบรกหนึบนะคันเร่งก็ติดเท้าดีนะทุกคน โอเคก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะถ้ารีวิวนานกว่านี้ก็จะไม่ขายแล้วด้วยอ่ะไป จะถูกจะแพงก็แดงไว้ก่อนค่ะ นี่เลยค่ะวันนี้นะคะเมย์จะพาทุกคนมาดูรถ Honda Civic FC 1.8 EL ปี 2018 ค่ะดูจากสีรถแล้วเป็นยังไงคะ นี่ ขับไปใครไม่มองให้รู้ไปสิอ่ะ ทุกคนเดี๋ยวเมย์จะพามาดูว่าตัว Civic FC คันนี้เป็นยังไงบ้างมาดูก่อนเลยด้านหน้านะคะก็จะมาพร้อมกับกระจังหน้าเป็นสีดำนะทุกคนสีดำตัดกับสีแดงก็คือดูแบบว่าดูดีเลยนะ แล้วก็ไฟหน้านะคะจะมีไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะแล้วก็มีไฟหรี่เป็น LED เนาะตัวไฟเลี้ยวก็จะเป็นฮาโลเจนนะทุกคนมี Daytime Running ด้วยนะนี่ Daytime เซิร์ฟนะคะแล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะ สวยไหม สวยนะคันนี้สวยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันบ้างนะคะนี่ก็จะมีไฟเลี้ยวให้ด้านข้างอย่างนี้เลยนะทุกคนสีนี่มันแสบตาจริงเลย อ่ะแม็กนะคะก็จะเป็นแม็กเดิมๆจากศูนย์ Honda นะทุกคนเป็นสีเงินตัดกับสีดำแล้วตัวรถสีแดงคือมันเข้ากันมากอ่ะ ตัวยางก็จะเป็นยางขอบ16นะคะยางปี ตืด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 ปี 2018 เหมือนกันนะทุกคนก็เรียกได้ว่าเป็นเดิมๆมาจากศูนย์พร้อมกับตัวรถเลยนะอ่ะยางก็ยังใช้ได้อยู่นะโอเคเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันบ้างค่ะกระจกมองข้างก็จะเป็นปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าแล้วนะคะทุกคนแล้วก็จะมีไฟเลี้ยวเห็นไหม แต่อันนี้มันทำมาเล็กมากเลยเนาะ แต่เวลาเปิดนางจะดูเท่มากอะทุกคนอ่ะ แล้วก็จะเป็นกระจกสีดำตัดกับสีแดงนะอ่ะมาดูด้านข้างตัวนี้มือจับจะเป็นสีเงินนะทุกคนกุญแจคีย์เลสนะโอเคก็มาดูด้านหลังกันบ้างค่ะ สวยอะ สวยมาก สำหรับด้านหลังนะคะก็จะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้2จุดนะคะทุกคนแล้วก็จะมีกล้องนะ นี่มีกล้องหลังมาให้ด้วยนะคะแล้วก็ในส่วนของไฟท้ายเนี่ยชอบมากเลยเพราะว่าตัวไฟท้ายอ่ะทุกคนสังเกตดูนะเขาจะทำเป็นตัว C นะ เหมือนตัว C นะทุกคนนี่ เห็นไหม Civic FC ไฟท้ายก็เลยต้องเป็นตัว C นะทุกคน <laughs> อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เกี่ยวโอเคก็ดูสวยนะคะมีสปอยเลอร์หลังมาให้นะคะแล้วก็มีไฟเบรกมาให้ด้วยนะคะทุกคน ก็โดยรวมก็ถือว่าสวยนะ นี่เปิดขึ้นมานี่ไงคะทุกคน นี่คือป้ายทะเบียนของน้องนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะคันนี้นะคะป้ายทะเบียนนี้นะทุกคนนะ จำไว้นะคะงวดหน้านะทุกคน สำหรับข้างหลังที่เก็บสัมภาระนะก็ถือว่ากว้างใหญ่ไพศาลนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นยางอะไหล่เดิมๆจากศูนย์มาเลยนะคะแล้วก็มีอุปกรณ์ครบนะคะรอยอาร์คยังอยู่ครบนะ ก็น็อต ก็ไม่มีแกะนะ โดยรวมก็ถือว่ารถสวยนะคะใช้ได้เลยนะทุกคน ดูแค่สีก็รู้แล้วว่าสวย เดี๋ยวเรามาดู เม็ดอาร์คตรงฝั่งประตูกันบ้างนะคะว่าน้องเนี่ย มีชนมาไหมนะทุกคนเม็ดอาร์คยังอยู่ครบน่าจะไม่เคยแกะเลยหรือเปล่าฟิตอยู่น้องยังฟิตอยู่ <laughs> น้องยังฟิตโอเคทุกคนเม็ดอาร์คเข้ามาดูใกล้ๆค่ะเม็ดอาร์คนะคะก็ยังเหลือทุกจุดทุกเม็ดนะ อย่าดูเยอะอย่าดูเยอะทุกคนรถมันสวยอยู่แล้วอยากดูตัวจริงเข้ามาดูที่เต็นท์บิ๊กคาร์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันบ้างนะคะทุกคนไปค่ะ อ๋อ โอ้ว้าวทุกคนเปิดมาก็ต้องว้าวนะคะตัวฝากระโปรงก็สวยงามนะคะไม่มีริ้วรอยเลยตัวน็อตก็ไม่มีแกะนะทุกคน นี่ไม่มีแกะเลยนะคะแล้วก็ตัวเม็ดอาร์คนะคะก็ยังอยู่ครบทุกจุดนะคานเดิมนะคะ ก็ รอยน้ำมันเยิ้มก็ไม่มีนะแล้วน้องจะเป็นเครื่อง 1,800 ซีซีนะทุกคน ก็ถือว่า ภายในห้องเครื่องโดยรวมก็ให้เต็มร้อยแล้วกันเพราะว่ามันไม่มีอะไรรถมันสวยๆเดิมๆอยู่แล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในกันนะคะว่า มี option อะไรบ้างแล้วก็จะสวยงามแค่ไหนไปดูกันค่ะ ว้าวทุกคน ข้างในก็ดูหรูหราหมาเห่านะคะทุกคนปรับเบาะก่อนนะคะทุกคนอันนี้ก็ ข้างในน้องก็เปิดเข้ามาก็จะเห็นเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะจะเป็นปรับไฟฟ้าข้างเดียวนะฝั่งคนขับนะโอเคเข้ามานั่งข้างใน มันดูหรูหราจริงเลยเว้ย คันนี้นะคะเขาจะเป็นปุ่มสตาร์ทแล้วนะทุกคน เดี๋ยวสตาร์ทก่อน โอ้โหชึ่งเดียวติดเป็นไง เป็นไงดูสิหรูหราไหมเรือนมงเรือนไม้เขาดูสิ แล้วก็คันนี้นะคะก็เขาก็จะให้กระจก เป็นปรับไฟฟ้ามาแล้วนะทุกคนเป็นออโต้ทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งคนนั่งนะแล้วก็เซ็นทรัลล็อกก็จะให้มา2ฝั่งเหมือนกันนะฝั่งคนขับก็มีแล้วก็ฝั่งคนนั่งก็มีนะทุกคน พวงมาลัยนี่ปรับมาแล้วนะก่อนที่เราจะเข้ามา test drive คือพวงมาลัยก็คืออยู่ต่ำมากก็คือขับไม่ได้นะทุกคนก็เลยต้องปรับให้มันแบบพอดีตัวปรับก็จะอยู่ด้านล่างนะมันอยู่ลึกๆหน่อยไม่เป็นไรไม่ต้องปรับเพราะเราปรับมาแล้วนะโอเคพวงมาลัยก็จะเป็นหุ้มหนังนะแล้วก็เป็น multifunction นะทุกคนมี cruise control ตัวนี้จะไม่มี paddle shift ให้นะคะแต่ว่าก็ขับสนุกเหมือนกันนะ อันนี้ก็จะมีบลูทูธด้วยนะเนี่ยมีรับสายวางสายสั่งการด้วยเสียง ทุกคนหน้าจอก็จะเป็น touch screen นะคะนี่ ดูสิ ดูความหรูหราของเขานะ Home อันนี้เมนูนะคะทุกคน อันนี้ก็คือเชื่อมต่อบลูทูธนะ ก็จะมีแอปพลิเคชันเบราว์เซอร์ อุ้ยดูสิ มันเหมือนจอ Android เลยเนาะ แอร์ก็จะมี4จุดนะทุกคน ก็จะเป็นแอร์ดิจิตอลนะ ตรงนี้ก็จะวางโทรศัพท์ก็ได้นะเนี่ย วางได้ ลองวางดูซิ อุ๊ย ตายแล้ว ไปไหนเราก็ต้องมีโอป้าไปด้วยทุกที่นะทุกคน โอเค นี่นะคะ แล้วก็จะมีโหมด Eco ให้เราด้วยนะทุกคน ขับไปก็จะประหยัดน้ำมันไป เพราะมีโหมด Eco นะ แล้วก็เบรกโฮนะคะ แล้วก็มีเบรกไฟฟ้านะ เบาะก็จะเป็นเบาะหนังตะเข็บดำ ก็จะให้ความรู้สึกแบบว่าหล่อ ดุดุเท่ smart ไฟเฟยติดหมด นี่ม่านบังแดดก็จะมีกระจกนะ นี่มีสองฝั่งเลย ไม่เสียเปรียบนะคันนี้ เพราะว่ามีสองฝั่ง เมื่อกี้ที่เราไปเห็นกล้องหลังใช่ไหม อันนี้ทุกคนให้ทุกคนดูก่อน นี่เป็นไง อันนี้ก็จะเป็นระยะใกล้ เห็นไหม มันก็จะเว้าขึ้นมาหน่อย อันนี้ก็จะกว้างเนาะ ส่วนอันนี้ก็คือจะสั้นเลยนะทุกคน แบบใกล้ชิดไปเลยนะจ๊ะ เราไม่ถนัดเราต้องดูแบบนี้นะ โอเค อันนี้ก็ที่วางแก้วก็ดูใหญ่มากเลยนะ กุญแจ <laughs> หรูอ่ะ มันหรูมากทุกคน ขายไหมคันนี้ <laughs> โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันค่ะ ไปดูด้านหลังกันว่าจะนั่งสบายไหม ข้างหลังนะคะ ทุกคนก็คือมันกว้างนะทุกคน มันดูแบบ ดูใหญ่ มันไม่อึดอัดนะ มันดูแบบนั่งสบายอ่ะทุกคนนอนยังได้เลยนะเนี่ย นี่ที่วางแก้วด้านหลังนะคะ ที่พักแขนนะ มีคาร์ซีทด้วยนะทุกคนด้านหลังเนี่ย ใส่คาร์ซีทได้ด้วยนะ ดูดีอ่ะ เนาะ ต้องมีสักคัน เดี๋ยวคนรีวิวก็จะเปลี่ยนจากโตโยต้ามาเป็น Honda บ้างแล้วล่ะ คือมันดูหรูมาก ดูสิ ดูตรงนี้สิ เนี่ยเขามีลูกเล่นนะเนี่ย แอบแฝงแคปล่าไว้เนี่ยสองฝั่งเลย ทุกคนโดยรวมด้านหลังก็คือกว้างสบายนะทุกคนสะอาดสะอ้านดูสิ เห็นไหม ไม่มีแบบคราบหรือสิ่งสกปรก เพราะว่ารถทุกคันที่เข้ามาเราสปาให้นะทุกคน สปาให้ทั้งคันนะคะ มันก็จะได้ความรู้สึกที่แบบว่ามันไม่เหมือนรถมือสองอ่ะ มันก็จะเป็นรถใหม่ไปแล้ว โอเค ก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะ ถ้ารีวิวนานกว่านี้ก็จะไม่ขายแล้วด้วย ไป เดี๋ยวเราไป test drive กันค่ะทุกคน พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วไปค่ะ let's go โอ้โห นี่ central lock ทำงานทันทีที่เราแตะคันเร่งนะคะ หลบทางหน่อยจ้าผู้บ่าว นี่ก็เป็นผู้บ่าวของเราเองนะคะ อ่ะ ให้ความหรูหรานะนั่งสบายขับดีช่วงล่างโอเคเบรกหนึบนะคันเร่งก็ติดเท้าดีนะทุกคน หรูหราหมาเห่าอยู่แล้วพวงมาลัยก็เบานะ นี่เป็นไงไม่มีย้วยจ้ะ โอ้โหเครื่อง1,800คือ ขับดีอ่ะ คือชอบอ่ะนั่งก็สบายนะแล้วก็แบบ เทโค้ง นั่งสบายนะทุกคนผู้หญิงก็ขับได้นะไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ชายเท่านั้นนะคะเพราะว่าคือรถมันขับง่ายอ่ะพวงมาลัยมันเบาอ่ะทุกคน ช่วงลงช่วงล่างก็ดีไปหมด อ่ะโอเค นี่เป็นไงพวงมาลัยคืนเองจ้า ทุกคนสำหรับใครที่จะเข้ามาชมรถนะคะในเต็นท์รถบิ๊กคาร์ของเรานะคะถ้ามาจากฝั่งพระราม2ก็จะอยู่ตรงข้ามเดอะมอลล์นะ ก็จะมีป้ายเห็นไหมเห็นป้ายไหม โอเคให้สังเกตป้ายซ้ายมือนะทุกคน แล้วก็ เลี้ยวเข้ามาเลยค่ะ โอ้รถขับดีมากเลยอ่ะ นะ เนี่ยดูดิ นิดเดียวเองอ่ะ คือแต่แบบนิดเดียวอ่ะ คือเราเป็นผู้หญิงที่ไม่ชอบขับรถ แต่พอได้ขับแล้วก็ เดี๋ยวเราจะถอยให้ทุกคนดูนะคะว่ากล้องหลังเขาใช้ได้ไหมนะทุกคนนี่ ทำเป็นเล่นไปนะกล้องหลังเขาใช้ได้นะเนี่ยดูสิ ก็ไม่ต้องไปมองกระจกนะคะทุกคนเพราะว่ากล้องหลังเขาทำงานให้เราแล้วเรียบร้อยนะคะ โอเคไปค่ะทุกคนเดี๋ยวต่อไปเราไปฟังราคานะคะแล้วก็โปรโมชั่นดีๆนะคะที่ทางบิ๊กคาร์เนี่ย เขาจัดในเดือนนี้กันค่ะไปค่ะค่ะทุกคนสำหรับ Civic FC 1.8 EL ปี 2018 สีแดงคันนี้นะคะราคาจะอยู่ที่ 719,000 บาทนะคะทุกคนโปรโมชั่นนะคะสำหรับลูกค้าทุกท่านเลยทั้งมีเครดิตและไม่มีเครดิตนะคะออกรถวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้านะคะทุกคนดอกเบี้ย 0% 12 เดือนค่ะสำหรับลูกค้าที่มีเครดิต 7 เดือนขึ้นไปนะคะเอาไปเลยค่ะดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ 2.69 เท่านั้นค่ะสำหรับใครที่ต้องการดูรถคันนี้หรือว่าจะสอบถามเรื่องการจัดไฟแนนซ์นะคะสอบถามว่าเต็นท์ตั้งอยู่ที่ไหนหรือว่าเรามี Civic FC อีกหลายคันนะทุกคนเยอะมากเลยนะคะมีประมาณ เกือบ 20 คันน่ะ โอเคสำหรับใครที่สนใจนะคะก็ติดต่อหาเมย์ได้เลยที่เบอร์ด้านล่างนี้นะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องไปแล้วทุกคนเดี๋ยวพามาดูคันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายค่ะอันยอง เตอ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 